สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรพรหมรัตนคาม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบสาม ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับศิลปะลัทธิประทับใจค่ะ ศิลปะแบบลัทธิประทับใจจะมุ่งเน้นถึงการวาดภาพที่จับซึ่งสายตาสัมผัสรับรู้ในช่วงณเวลานั้นและเป็นช่วงเวลาที่ฉับพลัน ลักษณะของภาพวาดแบบลัทธิประทับใจคือ การใช้พู่กันตวัดสีอย่างเข้มๆ ใช้สีสว่างๆ มีส่วนประกอบของภาพที่ไม่ถูกบีบ เน้นไปยังคุณภาพที่แปรผันของแสง เนื้อหาของภาพเป็นเรื่องธรรมดาๆ และมีมุมมองที่พิเศษ รูปแบบของศิลปะลัทธิประทับใจ เป็นการบันทึกการสะท้อนแสงบนพื้นผิวของวัตถุรวมทั้งสภาพบรรยากาศในแต่ละช่วงเวลา ไม่สนใจต่อการแสดงรูปทรงให้โดดเด่น ใช้สีสดใสตามสีของสเปกตรัม ระบายด้วยรอยแปรงหยาบๆทับซ้อนกันหลายครั้ง ศิลปินที่สำคัญได้แก่ โคล โมเน ซิสเล่ เดอกาส ปิซาโร เลอนัวร์ และมาเน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ